สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ เป็นวัน พุธที่ 23 ธันวาคม 2563 นะครับ คลิปนี้จะนำเสนอเรื่องการกลับล้อยางรถยนต์เพื่อใช้ในการกสิกรรม การหมักดินหมักปุ๋ย การปลูกพืชผัก ถ้าไม่กลับล้อยางมันจะมีส่วนโค้งเว้าด้านในนี้นะครับ ไม่ดี แต่ถ้ากลับแล้วลักษณะมันจะเรียบตรง จะปลิ้นหรือกลับล้อยางอย่างนี้ เครื่องมือนะครับ เครื่องมือในการกลับล้อยางผมจะใช้ เหล็กเชื่อมเป็นตอหม้อ โดยมีหัวตอหม้อห่างกันประมาณ 3 นิ้ว เป็นตอหม้อ 2 ชิ้น ความสูงก็ประมาณ 80 เซน นะครับ 80 เซน ช่องว่างระหว่างตอหม้อ 2 ตัวประมาณ 2 นิ้วมือ ขาด้านล่างเชื่อมเพื่อให้ล้อรถเหยียบเพื่อย้ายไปทำในที่ต่างๆได้ ถ้าท่านไม่พร้อมที่จะใช้เครื่องมือลักษณะเช่นนี้ ก็ให้ใช้ตอไม้หรือทำลักษณะ เป็นไม้ตีประกบกันอย่างนี้ แล้วก็ฝังไปที่ดินหรือยึดให้แน่นนะครับ ทีนี้การกรีดล้อยางผมไม่ขออธิบายนะครับ กรีดง่าย เราจะกรีดแก้มยางออกโดยใช้คัตเตอร์กรีด 2 ครั้ง 3 ครั้ง จนทะลุแล้วก็ทำไปเรื่อยๆจนรอบ หรืออาจจะพอกรีดเจาะเป็นช่องแล้วก็ใช้เคียว ดึงไป แล้วก็ใช้ตัวถ่างนะครับ ช่วยเช่นใช้ท่อ PVC เลยถ่างไม่ให้มัน หนีบคัตเตอร์หรือหนีบเคียว เราจะปาดทั้งสองด้าน เมื่อได้ที่แล้วก็นำมากลับ นะครับ โดยวิธีการก็คือเอาเข้ากับ ง่าม เข้ากับง่าม ลักษณะเช่นนี้ นะ แล้วก็พลิกมันมานะปลิ้นหรือกลับด้าน อันนี้มันปาดนานแล้วนะครับท่านผู้ชมมันปาดนานเหลือเกินเป็น2 ปีแล้วทำให้ยางมันแข็ง ก็ต้องนวดมันก่อน วิธีการนวดก็คือไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆค่อยๆขยับ ครับ ยางมันแข็งมันจะเด้งคืน เอาไหม นวดมันไป กดมันไปอย่างนี้ก็ได้ให้ยางมัน สปริงตัวเด้งตัว จับมันขึ้นมา ใส่มันขึ้นใหม่แล้วก็ ดันมันอีก ครับ ผู้หญิงก็น่าจะทำได้เด็กก็ทำได้ถ้ารู้ทักษะเทคนิคของมัน แต่ถ้ายางปาดใหม่ๆเนี่ยผมว่ามันจะทำง่ายกว่านี้นะครับอันนี้มัน ยางมันตายแล้ว นวดให้มันนิ่ม ถ้ายางใหม่ๆไม่ต้องนวดนานขนาดนี้ อันนี้นวดให้มันได้รอบเลย มันจะไล่ของมันไปเรื่อยๆแหละครับมันจะไม่กลับทันทีหรอก จากนั้นเราก็จะไปวางกับพื้นแล้วใช้เท้าเหยียบ ครับนี่ผมนวดนานๆเพราะว่าต้องการให้ยางมันคลายตัว มันยางมันไม่คลายตัวมันกลับยาก มันก็จะไล่ไปเรื่อย นวดให้ยางมันนิ่มนะครับขั้นตอนตอนนี้ ทีนี้พอมันนวดไปจนรอบเส้นแล้ว เราก็เอานำไปวางกับพื้นโดย หันด้าน ว่ามันจะกลับคืน นี่หันด้าน ลายด้านลาย หันขึ้นนะครับแล้วใช้เท้าเหยียบ ใช้เท้าเหยียบ ไล่ไปทั้งสองฝั่ง เดี๋ยวเอานี้ออกท่านจะได้เห็นชัดๆ แบบนี้นะครับไล่มาใกล้ๆก็ได้ จะเห็นชัดๆ อันนี้ตั้งกล้องไว้ไม่มีคนช่วยถ่ายแล้วก็เหยียบไล่มานะครับ เหยียบไล่มาเรื่อยๆเหยียบไล่มาเรื่อยๆจากนั้นเราก็ จับอันนี้ขึ้นมา เดียวกันเราก็ใช้เท้ายัน เหยียบอีก ครับกางมันออกไป กางไปห่างๆหน่อย แล้วก็ใช้เท้าย่ำเหยียบลงมา ครับในที่สุดมันก็จะ ได้ลักษณะอย่างนี้ นะครับ ท่านผู้ชม นี่เราก็กลับยางได้แล้ว อายุ64ก็ยังทำไหวอยู่ นะครับ อันนี้ผมอายุ64แล้ว ก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้ ส่วน แก้มยางที่ปาดออกทั้งสองด้านเราเอาไว้มาทับ กรณีที่ เราเอาใบไม้ใบหญ้าใส่เอาทรายใส่ ดินร่วนใส่เอาผงถ่านใส่ เอาหญ้าใส่อีกทำเป็นขนมชั้นแล้วก็ขึ้นเหยียบ อัดไปเรื่อยๆเอาไปทำใกล้ๆต้นไม้ที่เราต้องการทำปุ๋ยใส่ เอาน้ำหมักขยะเปียก หรือเอาข้าวสารข้าวสุกหัวมันสำปะหลังอะไรก็ได้ที่เป็นประเภทแป้งใส่ถังแล้วก็เอารังปลวกแช่ เอาเจ้าปลวกนะครับ หัวเชื้อเจ้าปลวกแช่ไว้ สักเดือนหนึ่ง ก็มาลดมัน อย่างผมนี่ใส่ข้าวสารเกือบเต็มถังอ่ะ ถัง100 ลิตรอ่ะ แล้วก็เอาแต่น้ำมันมาใช้ แล้วก็เติมน้ำใส่ถังข้าวสารนั่นอีก ใส่เชื้อเจ้าปลวกทีเดียวนะครับ เราก็ได้การทำปุ๋ยแบบง่ายๆนะครับ ก็ได้ลักษณะเช่นนี้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชม ดีครับ